หนุ่มและสก๊อตหน้ามนคนนี้ เขาพกความมั่นใจมาอย่างยิ่งยวดว่าเขามาทำงานได้อย่างหล่อเท่ที่สุดในชีวิตเขาแล้ว
นี่ไอ้บักขี้เกียจแกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ หาอะไรนะมาทำงานเหรอทำงานแล้วแต่งตัวแบบนี้ แล้วถ้ารถฉันชนแกไปเนี่ยแกรับผิดชอบไหมฮะแล้วทำงานริมถนนแบบเนี้ยใส่เสื้อใส่กางเกงก็ไม่เหมาะสมเลย ถ้าเป็นอะไรไปพ่อแม่จะอยู่ยังไงฮะถ้าคิดดูคิดสิ
เอาละบักขี้เกียจเอ้ย โดนด่ามาขนาดนี้แล้ว คงจะรู้แล้วสินะ ว่าแต่งตัวแบบนี้ไม่เหมาะเลย เอาลองเอา workwear ไปใส่ไป สิ้นสุดเสียงคำพูดจากลุงแก่ บักขี้เกียจคนนี้ก็ได้กลายเป็นสุภาพบุรุษสุดเท่ ใส่เสื้อช็อปช่างรุ่นซูเปอร์ฮีโร่กางเกงรุ่นโทเวทั้งเสื้อและกางเกง มีแถบสะท้อนแสงให้ด้วย ต่อจากนี้ไปไม่ว่าบักขี้เกียจคนนี้ จะทำงานริมถนนขนาดไหน ชุด safety จะป้องกันอุบัติเหตุได้
โอ้ยแต่งตัวเท่มากเลยตัวเอง มีแฟนยังจ้ามีแฟนยังจ้าโอ้ยเท่จังเลย ชอบนะคะ
ใส่แล้ว work work Workwear Thailand ใส่แล้ว work work Workwear Thailand ไม่ว่าจะฝน หรือว่าจะร้อน พวกเราก็พร้อม Workwear Thailand ใส่แล้ว